ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าฮะวันนี้ฮะหมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปปราบปีศาจ skibidi Toilet กันนะแต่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 ว่าที่นี่เขาไม่ได้ปราบแบบธรรมดาไม่ได้ใช้ปงใช้ปืนอะไรอย่างนี้นะฮะเราจะต้องเข้าไปปราบโดยการใช้ดาบฟันชุ่งชุ่งเชงเชงฟันให้ skibidi Toilet ขาดสองท่อนนะว้าว husky อยากลองเป็นนักดาบมานานแล้ว ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะฟันปีศาจโถส้วมตัวใหญ่บิ๊กบึ้มได้ไหม ไปดูกันเลยโฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยดูกระจอก husky เจ้าเจ้าว้าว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 เจ้าว้าว
ลูกพี่วันนี้เราจะมาเป็นนักดาบ camera man สุดแข็งแกร่ง
ใช่เลยนี่ไงฉันซ้อมโบกสะบัดงัดกิ่งไม้อยู่เนี่ยเจ้าว้าว
ทำไมดาบเรามันดูเออ ไม่คมเอาซะเลยพี่ร็อค
เออไม้เท้าตะแปะนี่หว่า
พี่ร็อคเขาว่ากันว่าที่นี่เราจะต้องเอาดาบไปฟันโถส้วมให้แตกกระจายนะฮะ
เออเรายังไม่มีดาบเลย husky เรามีแต่กิ่งไม้โง่ๆ
แถมเขาว่ากันว่ามันมีอีเวนต์ใหญ่เพิ่มขึ้นมามีเวลาแค่สิบเจ็ดวันข้างหลังนั่นด้วยพี่ร็อค
โอ้จริงด้วยไงโอ้โหพี่ชาย camera บิ๊กบึ้ม titan
น่าสนใจฝุดๆอุ้ยพี่ร็อคพี่ชายคนนี้เขาดูอยากคุยกับเราไหนเราต้องคุยกับเขาเล็กน้อย
สวัสดีพี่ชายมีอะไรมานำเหนอ
โอ้พี่ร็อคเขาอยากจะร่วมเดินทางไปกับเราด้วยว้าว
ว้าวเขาให้สาวกให้ลูกกระจอกเรามาหนึ่งตัว husky
ทุกคนดูสิฮะหมากับลูกพี่พี่ร็อคมีลูกกระจอกเพิ่มเป็นพี่ชาย camera man คนละตัว
เท่านี้ฉันก็มีลูกกระจอกสามตัวแล้วไงเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยหมาต่างหากมีลูกกระจอกสามตัว
ไอ้ husky
เฮ้ยลูกพี่หมาเห็นของฟรีนี่เลย Daily Chest ของฟรีรายวันเก็บ
เอาเก็บก่อนเลยว้าว
อันนี้เป็นกรุ๊ปสำหรับคนกดไลค์แล้วนี่เราก็ได้ด้วยว้าวพี่ร็อคขอของดีหน่อย
เจ้าฮัสกี
เจ้ย้ ลูกพี่หมาก็ได้อ๋อทีนี้เราก็มีดาบแขวแก้วแล้ว
มีดอิโต้สับหมูเตรียมพร้อม
พร้อมลุยมากใจมาแล้วพี่ร็อคขอซ้อมฟันสองทีพี่ร็อคเพื่อกำลังใจ
เกินแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นฟันไปห้าที
เฮ้ยพี่ร็อคก็ลืมบอกคนดูด้วยเราใส่โค้ด Angel Hello แล้วเราได้วงแหวนเทวดามาด้วยทุกคน
ถึงแม้จริงๆแล้วเราควรจะใส่เขาซาตานมากกว่า
เฮ้ย husky เป็นหมาเด็กดีหมาเทวดาขึ้นสวรรค์แน่นอน
<laughs> โอเคเป็นหมาโกหกชอบแอบกินไก่แล้วบอกไม่ได้กิน
เฮ้ยพี่ร็อคอย่าพูดงั้นเด้ Let's go ลูกพี่
ว้าวมีผู้เข้าร่วมเยอะมากมีแกกับฉันแล้วก็ฉันกับแกแล้วก็แกกับฉัน husky
เจ้ยนี่ไงโถส้วมฟันโถส้วม
โอ้โห husky ทำไมเราโจมตีรุนแรงจัง
ดาบเราโกงมากพี่ร็อค นินนะโอ้โหพี่ชายหัวกล้องทำงานอย่างขยันขันแข็งพี่ร็อคเราไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะพี่ร็อค
แบบ husky เราฟันไม่ทันเขาเลยว่ะพี่ชายหัวกล้องนี่มันว่องไวซะเหลือเกิน
ทุกคนดูสิครับพี่ชายหัวกล้องแย่งพี่ร็อคฟันหมดเลย
นั่นน่ะดิฉันถือปังตอไปสับหมูไม่ทันแล้วเนี่ย
พี่ร็อคงั้นเราก็ยืนเฉยๆปล่อยเขาทำงานไปไหมอะ
เออดีเหมือนกันนะ husky มายืนคุยกันดีกว่าวะ husky ช่วงนี้แกเป็นไงบ้างนี่ฮะสุขภาพช่องปากช่องตูดแกเป็นไงบ้างนี่
ช่วงนี้หมามีเชื้อราขึ้นหลังเล็กน้อยเจ๊เจ๊ก็เลยจับหมาไปตัดขนน่ะ
วาย
พี่ร็อคดูดิเราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาขยันขันแข็งมากพี่ร็อค
ว้าวนี่มันเกมดี easy e-sport จริงๆเลย husky ไม่ต้องทำอะไรเลย
หมาอัปเกรดได้สองขั้นแล้วพี่ร็อคอัพอะไรดีอะอัพ attack ล้วนเลยแล้วกันหมาบุกตะลุย
นี่ฉัน rebirth husky rebirth แล้วแต้มหายว่ะ
แต่ว่า rebirth ปุ๊บมันจะขึ้นเร็วขึ้นนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรองั้นก็ไม่เป็นไร husky ฉันมีอะไรให้แกดูจับตาจับตูดดูดีๆนะนี่เราเว็บใหม่มาก่อนหายจะว้าวเพดานร้อนนภาว้าวนี่ปล่อยขึ้นแสงสีม่วง
ว้าวสุดยอดลูกพี่ทำได้ไงหมาเอาบ้างนี่เลยหมาก็มีเหมือนกัน
แต่ฉันได้ก่อนนะ
ทุกคนจับตาจับตูดดูพลังหล่อเท่ของ husky จ้า
โยสุดยอด husky เหมือนกันเดะเลย husky จะมีความรู้สึกมันมันเริ่มตึงมือนิดหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ชายมันเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นนะพี่เหรอพี่เราหมามีอะไรบอกเราได้ของฟรีมาแต่เราลืมกดใช้อ่ะพี่เหรอเนี่ยพี่เราคูณ อี เอ็กซ์ พี เราไม่ได้ใช้อ่ะพี่เหรอ
โอ้เราทำไมเราไม่กดใช้
เราติ่งต้องไงพี่เหรอ
ฉันได้ไปติดโรคติงต้องแกมาซะแล้ว
ลูกพี่หลบมาก่อนเลยพี่เราจะตุยเย่แล้วเดี๋ยว husky จัดการเอง
เอ๋ยไม่หลบบุกตะลุยนี่ดูท่าฉันซะก่อน husky ฉันจะเข้าไปเดี่ยวกับพี่ชายโดดส้วมว้ายเจ้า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 ควงสวรรค์ควงปังตอสับหมู
ลูกพี่ level up เร็วมาก
เฮ้เฮ้เลเวลเก้าแล้ว husky มันใช้ยาไงวะ
กดต้อง shop ไงพี่หรอก
husky
เออมัวแต่อัพเวลตัวแย่เลยพี่หรอก
<laughs> ดี husky
เดียวพี่หรอก ลูกพี่เราต้องเปิดกาชาซะแล้ว
ขอฟองละหนึ่งพันไปเลย husky รอบนี้
มาก็มีตังขอของดีหน่อย
ดาบแดง mythical ดาบแดง mythical
มาได้ดาบแล้วพี่หรอก
วาย husky ฉันได้ดาบ epic เน่โชว์ซะเลย
ฮือฮือฮือมาได้ของแลแค่นั้นเอง
เฮ้ husky เป็นไงล่ะดูดาบฉันซะก่อน
ลูกพี่หมาไม่ไหวแล้ว
เป็นไรปวดขี้เหรอ
ลูกไปดูตรงนี้
เอาอีกแล้ว husky สายโอนไวอีกแล้วเหรอ
ดาบอันนี้มันดูแข็งแกร่งมากพี่เหรอ
ไปสแกน คิว อาร์ code จ่ายตังค์แล้วเอามาเป็นของเราจะดีๆ
ชิงจุงขโมยตังเจเจ ขอของดีนะเออไม่ต้องขอมันมีอันเดียวพี่เหรอ
<laughs>
Eternal พี่ลองดู
ไหนมันจะหล่อเท่แค่ไหน
โอ้ว้าว
โอ้อย่างกับพระเอก Final Fantasy โอ้โหดาบมีสายฟ้ามีออร่าฟุ้งฟิงด้วย husky สุดยอด
เข้ากับวงแหวนนางฟ้าบนหัว husky สุดยอด
husky แกทำอย่างนี้มันจะไม่ดีนะเขาหน้าจิกมาเผื่อฉันบ้างฉันอยากได้ดาบหล่อเท่เก๋เสดิร์ดบ้าง
พี่ลองเราต้องไปลองพลานุภาพของมันแล้วอ่ะนินเลยเข้าไปฟันโถส้วมให้แตกกระจาย
ก็จะต้านทานเราอยู่กันเหรอคราวนี้
ลูกพี่ถ้าโถส้วมเอาเราไม่อยู่แล้วเราไปบุกอีเวนต์ตรงนู้นกันดีกว่าพี่เหรอ
จัดสไป
หาย หมายังไม่ได้ฟันเลยอะพี่ล็อก
โถ husky ที่น่าสงสารซื้อดาบมาไม่ได้ใช้ <laughs> ลูกน้องแยกหมดเลย
ทุกคนดูดิลูกน้อง husky กับลูกน้องพี่ล็อกเก็บเรียบใจจ้า
เออแทบไม่เหลือถึงเราเลย husky
ลูกพี่ดาบมาหลอดเทมากคุ้มราคาสุดยอดจ้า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 
โอ้ husky ฟันโคตรแรงฟันทีละสองร้อยสุดยอดไปเลย
พลัง husky พายุขึ้นเตาจ้าว้าว level up รัวๆพี่ล็อก
ฮือฉันอยากได้ดาบแบบแกบ้างฮือ
พี่เราก็เติมเสีย
งบหมดแล้วช่วงนี้เติมเกมที่แล้วไปเยอะ
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
ไอ้ titan ที วีแมนตัวบิ๊กเบิ้มนั่นน่ะ
หมดตูด
A few moments later.
ลูกพี่มาได้ hero point หนึ่งอันแล้วเขาบอกให้เรามา summon ฮีโร่ด้วยลูกพี่
โอ้เราสามารถอัญเชิญฮีโร่ตัวใหม่มาได้ไหนดูซิมีตัวอะไรบ้าง
ว้าวมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้หน้าตาน่ารักมุ้งมิ้งมีกวางมูสด้วยพี่เรามากลัว
เอาสักตัว husky นี่ฉันนี่เลยพี่ชายพาลาดินว้าว
โอ้มาเอาโอดินซันดีกว่าพี่เหรอ
husky มีปัญหานิดนึงเอาออกมายังไงวะ <laughs>
ตอนนี้เราใส่ฮีโร่ได้แค่ตัวเดียวเราใส่พี่ชายกล้องอยู่ไงอะ
อ๋องั้นต้องเอาเขาออกก่อนอ่านี่เปลี่ยนเป็นนี่พี่ชายเน่
เออพี่ล็อกซื้อตัวเดียวกับ husky
เอาโถย husky
ลูกพี่เราใจตรงกัน
งั้นเราไปลองโชว์พลังของเขาก็ดูไหม
เฮ้ยไม่เอามาเชื่อมั่นพี่ชายหัวกล้องของ husky
เอ๊ะ
เฮ้ยลูกพี่เราถึงเวลาแล้วที่จะไปประลองอีเวนต์ข้างหลังนั่น Let's go
จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของฉันนั้นมันเรียกร้อง
เออพี่เรามีพี่ชายหัวกล้องนั่งถือที่ดูดซ่วมข้างบนด้วยอะ
<laughs> อาวุธประจำตัวเขาไง
ลูกพี่มาอยากได้บ้างเอาไปแลกกับดาบได้ไหมอะเอาไปดูดซ่วมอะ
เฮ้ยว้าวอะไรฮัสกี้
ว้าวนี่ไงพี่ล็อกนักรบพี่ชายหัวกล้อง ว้าวส่วนนี้คือแม่ทัพของเราพี่ล็อก camera man titan บิ๊กบึ้ม
ชื่อเต็มยศเลย husky มาพี่ชายพลดินทำอะไรได้ดูสิ
ลูกพี่เราต้องต่อสู้กับโถส้วมมากมายจ้า
จ๋าจ้าจ้าไอ้จ้าจ้าเออ husky เมย์จะบอกอะพี่ชายพลดินโจมตีช้ามากช้ากว่าหัวกล้องอีกอ๋อนอ
โถทางพี่ล็อกโอ้พี่ล็อกพี่ชายหัวกล้องของ husky ทำงานอย่างขยันขันแข็ง
พี่ชายพลดินของฉันกว่าจะง้างค้อนมาฟาดหน้าโถส้วมได้ทีหนึ่งประมาณสามวินาที
ลูกพี่เราต้องปกป้องฐานของเราจ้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 า ว้าว
เกิดอะไรขึ้นอะ
พี่ชายหัวกล้อง titan ของเราปล่อยพลังพี่ล็อกหูแทบแตก
แล้วทำไมเขาไม่ปล่อยตั้งแต่แรกว่า husky เขาจะรออะไรอะรอใครตัดริบบิ้นนะ
เขาชาร์จพลังก่อนดิลูกพี่
อ๋อหลอดข้างบนนั่นมันคือการชาร์จพลังนั่นเอง
โถส้วมทอทหารอดทนตัวบิ๊กบึ้ม
husky เช็คเลยจ้ะ husky เช็คเลยจ้ะ โอ้ no
ลูกพี่สู้ชีวิตแล้วเข้าจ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 ้า
โอ้ husky แกอะไรกันจ้ะ
เบ
husky แก <laughs> เรียบร้อยเปรี้ยวดีนักเป็นไงล่ะเปรี้ยวไม่ดูตามม้าตาเรือเปรี้ยวอย่างนี้มันก็ต้องกลับ spawn อยู่แล้ว
ตัวเย่ในพริบตาเลยพี่เหรอ
husky จะยิงโย husky โอ้ เอ
ดีอะพี่เหรอ
ดี husky
เอาลูกพี่พี่ชายคนเมื่อกี้ตกกระป๋องไปแล้วเหรอ
เออไม่เอาแล้วเอากลับไปคืนแล้ว <laughs> สินค้ามีข้อบกพร่องเอาคนเดิมนี่แหละ
ก็คนนี้เขาเลเวลหกแล้วไงพี่แล้วคนนั้นเพิ่งเลเวลหนึ่งเองอะ
โอ้ husky มีหน้าละทำไมเขาถึงโจมตีช้าเหลือเกิน
เออแล้วพี่ชายชืบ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 คนนี้เขามาขายอะไรพี่เราขายประกันหรือเปล่า
เป็นพ่อค้านี่ไงเขาขายที่ดูดซ่วมด้วย husky
ว้าวหมาอยากได้ที่ดูดซ่วมบ้าง
เอองานนี้ไม่ต้องเติมกันหน่อย husky ฉันอยากได้ skin หล่อเท่ skin ดูดซ่วม
ลูกพี่จะเติมเพื่อเอาที่ดูดซ่วมเหรอ
ของมันแน่นอนอยู่แล้วนี่
ไหนลูกพี่ชิงชุงอะไรมามาโชว์หน่อยเหรอ
อ่ะเป็นอันเรียบร้อยจับตาจับตูดดูให้ดิบให้ดี
ว้าวสุดยอดเขามีที่ดูดซ่วมสองอันแล้ว
ที่ดูดซ่วมสีแดงคู่สู้สิบทิศ double the attack จัดไป
บุกตะลุยกันเลย เจ้ยพี่ล็อกหมาเพิ่งเห็นพี่ชายทีวีแมนโดนตอร์ปิโดปักจอด้วย
ตอร์ปิโดปักจอมา
เนี่ยพี่ล็อกดูดิพี่ชายทีวีแมนที่น่าสงสาร
บุกตะลุย husky ตอนนี้โอ้โห husky โอ้พี่ชายสุดยอดโจมตีโคตรแรงเลย husky โอ้ตีทีเดียวตุยเย่กันหมดเลยว่องไวเหลือเกินดูดิโอ้โหอย่างกับคนบ้าคลั่งโอ้แดคูล่ามาแล้วโอ้แดคูล่าปืนโต
ลูกพี่หัวหน้าของเรากำลังจะปล่อยพลังอดทนเอาไว้
เร็วๆเลยพี่ชายเขาจะตุยเย่กันหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงชาชา
โอ้โหถ้าอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าหูจะแตก
เขาปล่อยเลเซอร์แสงสีฟ้าขี้หูกระจายมาครับพี่เหรอ
<laughs> นี่เลย husky ฉันมาดักหน้าเน็ตนี่เลยอืมมาเลยบอกเลยแขวแก้วสุดๆ
นินเนี่ย husky จะจัดการตรงนี้เอง
husky บอสมาแล้วเร็วพี่ชายปืนโตคนเดิมก็ที่แล้วเราตุยตรงนี้เออ husky ฉันกำลังจะ
ลูกพี่กำลังจะ
ฉันกำลังจะ
โอ้โนฝั่งนี้กำลังโดนโจมตีพี่ล็อกจ่ายเจ้าจะปกป้อง
เขาจะมาบุกบ้านเราแล้ว husky แล้วเข้าถ่วงเวลาไว้
ปกป้องบ้าน
ไอ้ camera man ใช่ไปไหนวะเนี่ยออกมาอยู่นี่นี่เอง
เฮลิคอปเตอร์ husky เจ้ยโอ้โหบอสปล่อยพลังอีกแล้วขี้หูระเบิด
เออ ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรกฮะ
เขาชาร์จพลังอยู่ไงพี่เหรอ
เออมาลืมอีกแล้ว
พี่ล็อกมามีอะไรสงสัยนิดหน่อยบอสของศัตรูเขาก็ชาร์จพลังเหมือนกันนะพี่เหรอ
โอโนอย่าบอกนะว่าถ้าเขาชาร์จเต็มอย่าบอกนะว่าฐานทัพเราจะแตกตุเย่อะ
นั่นสิพี่ล็อกถ้าเขาชาร์จเต็มขึ้นมาเราทำไงอะ
เออเราไม่ต้องกลัวหรอก husky เราตุเย่ก่อนหน้านั้นเราไม่อยู่ได้เห็นหรอก
แล้วน่าจะตุยก่อนที่เขาจะชาร์จเต็มใช่ไหมอะ
เราอยู่ไม่ถึงที่จะได้เห็นแน่นอน husky เชื่อฉันดิ
เจ้ยตัวใหญ่บิ๊กบึ้มมาอีกแล้วพี่เหรอ
รีบๆชาร์จพลังเลยพี่ใหญ่พี่ใหญ่เร็วเข้า
ฝั่งนี้ก็กำลังจะมาบุกบ้านเราจ่ายจ้าจ้าจะเบอร์
husky อะไรอะ
จุยเอ
อีกแล้วเหรอ husky จะยังไม่หยุด
ดีฮะพี่เหรอ
ดี husky ถึงแม้จะมีที่ดูดซ่วมสีแดงคู่สู้สิบทิศก็ไม่รอด
ถึงแม้จะมีดาบหล่อเท่ก็ไม่รอด ฮือฮือฮื นั่นแหละค่ะทุกคน การมาเป็นนักดาบฟันโถส้วมของพวกเรา แถมเราเข้ามาทันอีเวนต์อันยิ่งใหญ่ที่ต่อสู้ร่วมกับบอส titan หัวกล้องตัวบิ๊กบึ้มด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนใครที่อยากจะมาเล่นอีเวนต์นี้ก็ต้องรีบหน่อยนะคะ เหลืออีกแค่ สิบเจ็ด วันเท่านั้นล่ะ คลิปนี้เราไปก่อนแล้ว bye bye
เออ husky ถึงเราจะเติมแต่เราตุเย่ทุกตาเลยนะ
เฮ้ยพี่เราก็เราเป็นมือใหม่หัดเล่นนะพี่เหรอ
เออโอเคก็ได้วะ
จ่ายเฮลิคอปเตอร์ husky ว้าว